ที่นี่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม เราสร้างบัณฑิตที่มีความพร้อมในทุกๆด้าน ทั้งทฤษฎีและการปฏิบัติ สาขาวิชาที่มีความหลากหลาย ทั้งสาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล สาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการ สาขาวิชาเทคนิคศึกษา สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีโลหการ สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องกล และสาขาวิชาการจัดการงานก่อสร้าง และการเรียนการสอนที่มีระบบ ด้วยบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพของนักศึกษา กระตุ้นให้เกิดกระบวนการคิดที่ริเริ่มสร้างสรรค์ คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อต่อยอดสู่การเป็นมืออาชีพในอนาคต วิชาชีพที่สมบูรณ์บนพื้นฐานคุณภาพ